สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทายชื่อ YouTuber นะครับผมในเกม Roblox นะครับผมก็เพื่อนๆผมมีคำถามมาถามทุกคนครับผมว่าทุกๆคนเนี่ยครับเล่น Roblox ได้เพราะ YouTube ช่องไหนเหรอครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคครับผมวิธีการเล่นก็คือต้องบอกชื่อนะครับผมแล้วก็ประตูก็จะเปิดให้นะครับ YouTube มานะครับ YouTuber คนแรกนะครับ ใครวะ โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลยท่านผู้ชม คนนี้คือใครอ่ะท่านผู้ชมผมไม่รู้จักแป๊บนะผมหาก่อน เฮ้ยเราจะดูจากช่องแชทก็ได้ เฮ้ยนายรีบๆพูดดิ เราอยากรู้อะนายพิมพ์มาเลย อ๋อ diw tv คนช่องนี้ผมไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชม โอเคไปได้แล้วครับผมคนต่อมา คุ้นๆนะคุ้นๆนะท่านผู้ชมผม ใครวะเอดิที่โอเคครับผม คนต่อมา tei channel อ๋อ โอเคครับโอ้ย ต้องเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋ออันนี้โคตรง่าย Note Channel ไปได้แน่นอน yes ไปได้ด้วย อันนี้ช่องอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย โคตรง่ายเลยท่านผู้ชม แต่ผมไม่รู้ <laughs> แล้วมันไม่ใช่น้อยๆด้วยโอ้ย ใครอีกครับเนี่ย คุณหวานใจเขาคือใครอะนายบอกเราหน่อยดิ เอ้ามาคุมะเหรอ อันนี้มาคุมะเหรอ ผู้ใครอะนายนี่ใคร 9598TV เหรอโอ้คนนี้รู้จักครับ บอยยำยำ ง่ายมาก เอ้าทำไมไปไม่ได้อะ บอยยำยำ บายยำบายยำบายยำยำ ไม่ได้สักอันอะเฮ้ยสรุปช่องชื่ออะไรเนี่ย บอยยำยำ สรุปอันไหนครับ เฮ้ย บอยยำยำเบิ้มหาไม่เจอเลยอ่ะ เข้าได้สักทีนายเอ้ยอุ้ยช่องนี้ไม่รู้จักเลย zbing z ไม่ใช่เหรอนายอ้าวถูกเลยอ๋อนี่เหรอ คือส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยดู YouTube อะอ๋อ คนนี้คือ davetoerox อ๋อ ช่องนี้รู้จักครับผม thanks for watching นะครับผม ง่ายมากเลยนาย กูเขียน what กูเขียนผิดตรงไหนวะ แตงมันต้องมี S ไม่ใช่เหรอ นายถูกได้ไง ช่องนี้ไม่รู้จักอะครับ Noticeok หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ NoticeKunG เอ้าเฮียไม่เจออีก หรือตัวเล็ก เอ้าไม่ใช่ NoticeKunG เหรอนาย หรือว่าเว้นวรรคไอ๋อ ตัว G ใหญ่ไง ลืมได้ไงเนี่ย โอ้ ช่องนี้เขาก็เป็นช่องของคนหล่อนะครับผมเขาก็แบบเจ้าของช่องก็หน้าตาดี นี่ best evil ผมรู้จักครับ ใช่ ช่องนี้ผมรู้จัก อ้าว ไปได้สักที ช่องนี้อะไรอะเนี่ยมันไม่เห็นชื่ออะมันบังไว้อะนายต้องรู้จักบ้างแล้วนะ เฮ้ย G ตัวใหญ่แน่ๆใช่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 แสดงว่าแบบนี้เขาเน้นความแม่นยำครับ ถึงเราจะรู้จักแต่ถ้าเราพิมพ์แบบไม่เป๊ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมนายช่องนี้เรา อ๋อ pariwat roblox เหรอ ไปได้สักที pariwat roblox อันนี้คินคินอะไรสักคินอะ นี่หรือเปล่า เจ้า kingnonkd ใช่ไหม ใช่ โอ้ช่องนี้ผมรู้จักครับ bankgarmo นี่เคยดูด้วย ช่องนี้ใครอ่ะ คนนี้ใครอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยผมเครียดแล้วเนี่ยผมหาก่อนอ่ะเขาคืออ๋อเลมอนเอ็นตัวใหญ่ นี่มิวหมามิวมาเนี่ยมิวมะ ใครเนี่ยเดอะฮาร์กเหรออ๋อนี่อีวาอีวาอะไรอีวาสักอีวา อ้าวนายไอสัตว์หาไม่เจอครับไม่ใช่อีวาไม่ใช่อีวาผิดคนผิดคนอันนั้นผิดช่องคนละช่องกันเลยเอวาอ๋อเอวาเกมเมอร์ดิไม่ใช่อีวาเอวาอ๋อเอวาเอวาเกม ใครอีกแล้วอะ ใครอีกแล้วอะนาย เราไม่รู้จักนะ เขาคือใคร อ๋อคนนี้คือเลคุณเลออนไลน์เลออนไลน์ ไปได้สักทีนาย อ๋อนี่ตัวเล็กไง Last Low Channel อ๋อช่องนี้ชื่อ Last Low ครับผม Last Low อ่านผิดไงขออภัยด้วย อันนี้คือใครอีกแล้วแป๊บนึงนะครับผมขอหานะครับสัก15ชั่วโมงเอาเขาคือใครนะ WLK เหรอ เอ้ยถูกเฉยนาย คนนี้คือ ชื่อคืออะไรนะ kutcha wants to play ใช่ไหม ไม่ถูกเหรอ ใครอ๋อ Z มี Z ด้วยมี Z อันนี้ the xesitz รู้จักครับนายจ๋า เอา คนนี้ผมรู้จักครับเอ็กออนซากาลินครับผม เกือบซากุระแล้วเนี่ย <gasps> ซากาลิน ใครอีกแล้วเนี่ยนายคานาฮิราโนะ ยุยยุย นี่ครับถูกแล้วถูกสักที คนนี้ใครอีกแล้วใครอ่ะ คุณเบคอนเหรอเบคอนซังเหรอ อะไรบอยๆนะบิ๊กบอยเหรอไม่ใช่คุณเบคใช่ผมจำได้เบคบอย ไอสัตว์ เบคบอยโอเคโหเซนเซอร์หมดเลยผมงงอย่างหนึ่งนะเขาจะเซนเซอร์ชื่อทำไม อ๋อผมรู้ละที่เขาเซนเซอร์ชื่อเพราะแบบเขากลัวว่าแบบคนอื่นจะรู้ไงแล้วอันอื่นล่ะครับคุณทำไมคุณไม่เซนเซอร์อันอื่นล่ะนายแปลกใจเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ผมน่าจะรู้จักอยู่มั้งผมไม่รู้จักใครวะเนี่ยคือถ้าเขาไม่เซ็นเซอร์หรือว่าเราต้องใช้วิชาถอดรหัสจากภาพที่เซ็นเซอร์ตัวภาพที่แปะรูปไว้ครับก็ ไม่ได้สาระอะไรเลยครับผมก็งง อ๋อคนนี้ชื่อเกมโอเวอร์ครับผม อ๋อเข้าได้ละ นายตามเรามาอันนี้ risiblehd ใช่ผมจำได้ risiblehd คนนี้ใครเนี่ยน้องลิ้นเหรอ โอ้โดนตวัดลิ้นเหรอผมโดนเลียครับท่านผู้ชมโดนพี่แว่นเลียช่างเถอะใครอะใครคนนี้คือใครอีกอะใครอีกอะก๊าซ 0K ได้ละได้ละอ๋อคนนี้ผมรู้จักครับเต่าอี้ครับคุณพี่เต่าอี้ง่ายมากคนนี้ ซิสเกอร์ครับมาครับนาย เหี้ยไม่มา มาเร็วนาย คนสุดท้ายใครอ่ะคนสุดท้ายคือใครอ่ะนายอ๋อช่องนี้ที่ทำเกี่ยวกับเบียวโบใช่ไหมครับเลจีด ไม่ E ตัวใหญ่ Z ตัวใหญ่ โอเคนะครับตอนนี้ก็ โอ้หมดละหมดแค่นี้แล้วเหรอ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกว่าจะรอดมาได้นี่มันก็ยากเหมือนกันครับแล้วกูก็ตกไปแล้ว YouTuber บางคนที่ผมไม่รู้จักนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมเป็น map ที่เหมือนว่าได้รื้อฟื้นความทรงจำบางอย่างของเรานะครับผมซึ่งผมอาจจะไม่ค่อยรู้จัก YouTuber อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าแบบ YouTuber Roblox คนไทยของเรานะครับก็มีเยอะขนาดนี้ครับผมก็แบบรู้สึกดีใจนะครับผมก็ อยากให้ผู้พัฒนา map นะครับก็อยากให้แบบพิมพ์แบบใกล้เคียงก็ได้นะครับแบบไม่ต้องแบบตัวเต็มใหญ่ตัวใหญ่เป๊ะๆนะครับเพราะว่าผมเพลียนะครับผม <laughs> ผมเล่นทีแล้วจะล้มนะครับผม ช่างมันเถอะครับก็ ขอขอบคุณคุณเจ้าของ map นะครับที่เอาสร้าง map ดีๆมาให้เราเล่นนะครับผมก็ ขอจบไปที่นั่นกันนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ